สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับวิชาประวัติศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะภาคเรียนที่สองกันแล้วนะคะภาคเรียนนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องอาณาจักรธนบุรีค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องย้อนกลับไปก่อนค่ะทบทวนบทเรียนนะคะอาณาจักรไทยนะคะมีทั้งหมดสี่อาณาจักรนะคะปัจจุบันเราอยู่ในอาณาจักรที่สี่แล้วนั่นก็คือรัตนโกสินทร์นะคะทบทวนบทเรียนค่ะอาณาจักรแรกก็คือสุโขทัยอาณาจักรที่สองคืออยุธยาและอาณาจักรที่สามที่เราจะได้เรียนในภาคเรียนนี้นะคะนั่นก็คือธนบุรีค่ะ ก่อนจะมีอาณาจักรธนบุรีนะคะไทยของเราเนี่ยผ่านศึกสงครามมามากมายนะคะทำให้มีการเสียกรุงนะคะการล่มสลายนะคะ อย่างเช่นอาณาจักรอยุธยานะคะที่เคยเจริญรุ่งเรืองมากๆนะคะ มีพระมหากษัตริย์นะคะที่เก่งมากนะคะแต่ก็ต้องล่มสลายลงนะคะเพราะว่า พม่านะคะได้มา สู้รบนะคะทำศึกนะคะยึด อำนาจนะคะยึดผืนแผ่นดินไทยในตอนนั้นนะคะทำให้ อาณาจักรอยุธยาเนี่ยล่มสลายลง เลยมีการตั้งอาณาจักรใหม่ค่ะ ชื่อว่าอาณาจักรธนบุรีเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันนะคะว่าใครได้เป็นผู้ก่อตั้งและทำไมถึงไม่ตั้งอยู่ที่เดิมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ จากรูปนะคะจะเห็นว่าโอ้โหมีการเผามีไฟนะคะเกิดอะไรขึ้นกับอยุธยากันเอ่ยเดี๋ยวเราไปดูค่ะ ก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะไปดูสาเหตุนะคะว่าทำไมต้องย้ายเมืองมาใหม่นะคะเรามาดูแผนผังเมืองใหม่ของเราก่อนนะคะ เมืองใหม่ของเราเนี่ยชื่อว่าธนบุรีจะอยู่บริเวณ อ่านี่นะคะคือแม่น้ำเจ้าพระยาครูจำลองภาพนะคะว่านี่คือแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วธนบุรีเนี่ย กษัตริย์องค์ใหม่เนี่ยได้ย้ายมาได้ย้ายเมืองมาอยู่บริเวณนี้ โดยมีแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยคั่น บริเวณเมืองเนี่ยก็จะมีชุมชนต่างๆอาศัยอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็น ชุมชนของชาวลาวมาลายู ชุมชนจีนเวียดนามนะคะตั้งอยู่สองฝั่งแม่น้ำเลยและอีกฝั่งแม่น้ำหนึ่งก็จะมีวัดนะคะ มี เรือนพญาจักรีนะคะนั่นก็คือเรือนของขุนนางนะคะเรือนของขุนนางต่างๆนะคะอาศัยอยู่ใกล้ๆกับพระราชวังอ่า นักเรียนดูตรงนี้นะนักเรียนจะเอาไปวาดนะคะในใบงานวาดตามนี้เลยค่ะลูกแล้วก็เอาลูกศรเนี่ยโยงมา ตามจุดให้เหมือนกับภาพภาพนี้นะคะ ปัจจุบันนะคะเดี๋ยวครูจะเล่ามาปัจจุบันด้วยเลย สมัยไอ้ธนบุรีเนี่ยเราอยู่ฝั่งนี้เนาะ แต่ปัจจุบันเราคือรัตนโกสินทร์เราคือกรุงรัตนโกสินทร์นะ กรุงเทพเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้แล้วอ่ามีการย้ายเมือง ถ้าเราเรียนในชั้นม สาม เราจะรู้ว่าเอ้ยมีการย้ายเมืองมาอีกฝั่งหนึ่งปัจจุบันเนี่ยอันนี้ก็คือจะฝั่งกรุงเทพและอีกฝั่งหนึ่งเขาจะเรียกว่าฝั่งธน ฝั่งธนอ่า นะคะนั่นก็คือธนบุรีแต่ก่อนนั่นเองนะคะที่มีวังอยู่นะคะ ดูชื่อวัดเดี๋ยวเรามาดูชื่อวัดกันบ้างก็จะมีวัดสำคัญสำคัญนะคะที่เกิดขึ้นในยุคนั้นนะคะอย่างเช่น วัดโพ วัดแจ้งนักเรียนเคยอาจจะเคยได้ยินว่ายักษ์วัดแจ้งวัดโพไม่ถูกกันอยู่สองฝั่งแม่น้ำอ่าเนี่ยแหละค่ะนี่ก็คือวัดนะคะที่ตั้งอยู่บริเวณสองฝั่งแม่น้ำนะคะวัดระฆังอ่านักเรียนเคยได้ยินไหมวัดระฆังโคสิตารามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปกันนะคะนี่คือแผนผังเมืองเมืองใหม่นะคะอยู่บริเวณสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ มีชุมชนต่างๆล้อมรอบอยู่เนาะเดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกันค่ะว่าทำไม ถึงต้องย้ายเมืองมาที่นี่นะคะ สาเหตุนะคะก็คือ เมื่อพระเจ้าตากเราเคยได้ยินชื่อนี้ไหมเราเคยดูภาพยนตร์ไหมลูกพระเจ้าตากสินมหาราชอ่าเมื่อพระเจ้าตากวงเล็บศิลจริงๆท่านน่ะชื่อศิลนักเรียนท่านเป็นขุนนางที่มีความเป็นเจ้าเมืองอ่ะที่มีความเก่งมากนะคะได้ปกครองเมือง ในสมัยอยุธยา แต่พออยุธยาล่มสลายลงเนี่ย หัวเมืองต่างๆมันก็ล่มสลายไปด้วยใช่ไหม หัวเมืองที่ท่านปกครองอยู่น่ะชื่อว่าเมืองตากท่านก็เลยได้รับฉายานะคะหรือชาวบ้านเรียกว่า พระเจ้าตากอ่าปัจจุบันคือแบบบริเวณจังหวัดตากของประเทศไทยนั่นเองนะคะ อ่าจริงๆท่านชื่อเล่นชื่อว่าศิลเราก็เลยเรียกรวมกันว่าพระเจ้าตากสิน เมื่อพระเจ้าตากเนี่ยไล่กองทัพพม่าเนี่ยออกไปจากกรุงศรีอยุธยาแล้วเนี่ยพระเจ้าตากนะคะท่านก็ได้สำรวจความเสียหายต่างๆนะคะว่าแบบ เมืองยังไหวไหม บ้านเมืองพระราชวังเนี่ยยังสามารถอยู่ได้ไหมบ้านเรือนประชาชนวัดวาอารามเนี่ยยังอยู่ได้หรือเปล่านะคะ พอสำรวจแล้วก็พบว่า บ้านเมืองเนี่ยมันเสียหายหมดเลย มนปราสาทราชมณเฑียรตำหนักใหญ่ๆที่พระมหากษัตริย์ท่านเคยอยู่ประทับเนี่ยก็พังหมดเลยวัดวาอารามเนี่ยเสียหายหมดเพราะว่าอะไรนักเรียนเพราะว่าพม่าได้ทำการเผาอยุธยานะคะในบันทึกพงศาวดารเนี่ยบันทึกไว้ว่าพม่าได้เผาอยุธยาเนี่ยมีไฟ บริเวณเมืองเนี่ยถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนไม่มีการมอดดับ โอ้โหแปลว่าทำไมเอ่ย เผาทั้งเจ็ดวันเนี่ยเมืองทองต่างๆที่อยู่ในวังในวัดเนี่ยมันได้หลอมละลายหมดแล้วพม่าก็มีการขนกลับไปนะคะ ก็คือแทบไม่มีสมบัติเหลืออยู่เลยในวังนะคะ ในวัดต่างๆเนี่ยก็แทบไม่มีเลย อ้าวครูขาบางคนก็อยากถามว่า อ้าวแล้วพระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายในตอนนั้นล่ะไปไหน พระมหากษัตริย์ในตอนนั้นก็ถูก ปรงพระชนเหมือนกันหรือถูกฆ่านั่นเองค่ะลูก พระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายของอยุธยาชื่อว่า พระเจ้าเอกทัตหรือชื่อท่านนะคะก็คือสมเด็จพระที่นั่งสุริยา อมรินทร์ ออ่างหายไปนิดนึงนะคะ สมเด็จพระที่นั่งสุริยาอมรินทร์นะคะ ท่านก็ได้ สิ้นพระชนม์ในตอนนั้นด้วยนะคะ เมื่อพระเจ้าตากเนี่ย รวบรวมไพร่พลนะคะ ไล่พม่าออกไปแล้วนะ ท่านก็ได้มีการขุด พระศพนะคะ ขึ้นมาถวายพระเพลิงนะคะ ในข้อนี้นะคะ ก็อยู่ในใบงานด้วยเหมือนกันนะคะ หรือพระเจ้าเอกทัตนั่นเองนะคะ ขุดมีการขุดพระศพขึ้นมาหรือว่าเป็น กษัตริย์องค์สุดท้ายนะคะ ให้สมพระเกียรติท่านนะคะอ่ะ แล้วก็ได้มีการตัดสินใจนะคะว่าอ๋ออยุธยาไม่ไหวแล้ว เราขอตั้งเมืองใหม่ เราย้ายเมืองไปที่ใหม่ แต่ก็ไม่ได้ไกลจากที่เดิมนะคะ นักเรียนขึ้นมานิดนึงนะคะ ขยับเมืองขึ้นมาใหม่หน่อย ตั้งเมืองใหม่ ชื่อว่ากรุงธนบุรีนะคะ เป็นราชธานีใหม่ รวบรวมไพร่พลที่มีอยู่น้อยนิดนั่นแหละค่ะ ขึ้นมาใครพร้อมที่จะไปกับเรา ไทยยังเป็นไทยอยู่เนาะ อ่ะ มารวมเมืองกันใหม่ เพราะว่าเมืองเก่าเนี่ย ทรุดโทรมมาก ไม่พอที่จะรักษาแล้ว แล้วก็พม่าเนี่ยรู้ชัยภูมิศึกแหละ เพราะว่ามาตีสองครั้งเนี่ย จนครั้งที่สองเนี่ยยึดได้แล้วนะคะ สามารถ ถล่มเมืองอยุธยาของเราได้นะคะ ก็เลยคิดว่าเอาไม่ปลอดภัยแล้วที่เดิมไม่ตั้งแล้ว และสองนะคะ สาเหตุที่ตั้งก็คือกรุงธนบุรีเนี่ยไม่ได้อยู่ห่างไกลจากกรุงศรีอยุธยาเลย แล้วก็มีแม่น้ำนะคะล้อมรอบอยู่อย่างที่ครูให้ดูแผนที่แล้วเนี่ย ก็คือป้องกันข้าศึกได้นะคะ แล้วก็ทำการค้าขายได้สะดวกด้วยนะคะ พระองค์เห็นนะคะ ว่ามีข้อดีดังนั้นแล้วก็เลยทำการย้ายเมืองมาที่ กรุงธนบุรีนะคะ บริเวณนั้น เมื่อย้ายเมืองมาแล้วนะคะ พระเจ้าตากสินนะคะ มีการทำพิธีนะคะ บรมราชาภิเษกก็คือ ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์นั่นเอง โดยชื่อพระนามใหม่นะคะ ชื่อว่าสมเด็จ พระบรมราชาที่สี่ แต่ว่าประชาชนส่วนทั่วไปเนี่ยก็ไม่ค่อยเรียกหรอกค่ะว่าสมเด็จพระบรมราชาที่สี่ ส่วนใหญ่ก็จะเรียกพระนามเดิมนะคะ เรียกว่าพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองนะคะ หรือสมเด็จพระเจ้าธนบุรีนะคะ เมื่อตั้งกรุงนะคะ ก็ตั้งกรุงนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ นะคะ ในบทแรกนะคะ เราจะหยุดไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะคะ ให้นักเรียนได้ทบทวนบทเรียนนะคะว่า กรุงธนบุรีนะคะ ตั้งอยู่บริเวณใด สาเหตุที่ย้าย เมื่อย้ายแล้วมีการขุดพระศพของใครขึ้นมานะคะ แล้วก็ก่อตั้งเมืองใหม่ มีการสถาปนา ขึ้นเป็นกษัตริย์นะคะ ให้นักเรียนทบทวนบทเรียนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพบกันในบทเรียนต่อไปค่ะ ว่าเมื่อตั้งกรุงแล้ว กรุงธนบุรีเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ วันนี้นะคะ ครูขอจบการนำเสนอนะคะ เพียงเท่านี้ให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจทำใบงานนะคะ ใบงานไม่ได้ยากเลยนะคะ มีอยู่ใน สไลด์ PowerPoint นี้หมดแล้วนะคะ นักเรียนดูแล้วนักเรียนก็นำคำตอบไปตอบได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ